มาพี่น้องมาครับ กินข้าวนำกันครับวันนี้ผ้าเนื้อครับ ผ้าเนื้อพี่น้องผ้าเนื้อแซ่บๆพี่น้องเมนูเด็ดของเฮา นะครับ นี่ละผักจิ้มผักแก้มครับ มันซ่อนผักนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาแล้วพี่น้องได้แซ่บมาแซ่บน้ำกันครับ หน้าตาครับพาเนื้อครับ หน่อไม้แตง มะระครับ ผักกระโดนครับ อืม นี่ครับหลายผักสารพัด เกลือ สายบัวพี่น้อง กระเฉดน้ำ ผักได้นี่เออ อ่าครับกำลังแซ่บพี่น้องเอ้ยเออ มาอุดหนุนกันมา กินน้ำกันพี่น้อง สนับสนุนกันตัว ทีมเฮา นานๆทำกินทีพี่น้องนานๆทำกินทีนะครับ ทำเองครับ ตอน บ่ายแรกๆครับ ปลาแดกบองครับ เนื้อทอดพี่น้อง
ไปนั่งฝุ่น
ว่านไปตลาดไทยได้พี่น้องได้เนื้อมาสิบโลแดดเดียวอย่างเดียว ครับ แสบนัวแสบนัวพี่น้องแสบแสบน้ำกันเด้อครับ ครับครับครับขอบคุณครับ